และนี่เป็นอีกที่หนึ่งครับของจังหวัดประจวบนะฮะอันนี้เขาเรียกอ่าวประจวบนะครับ ก็จะมีนี่ไอเนี้ยไอจะมีหน้าผาหน้าผาที่คุณเห็นนี่คือเขาล้อมหมวกนะฮะนี่ ซึ่งจะใหญ่มาก นี่นะฮะแล้วที่ตรงนี้แหละครับที่จะมีค่างแว่นอยู่นะฮะถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่เนี่ยก็มาดูค่างแว่นได้นะครับแต่ผมจะไม่ดูนี่ ทิวทัศน์ของอ่าวประจวบ เรียกว่า เหมือนอ่าวส่วนตัว เหมือนเป็นถ้าคุณมาเที่ยวที่นี่นะเหมือนเป็นอ่าวส่วนตัวไม่มีคนไม่มีคนไม่มีจริงๆนะดูดิ นี่ครับ น้ำเล่นได้ครับสะอาดครับ ในอำเภอเมืองของ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีทั้งหมดสามอ่าวนะฮะและนี่คือ อ่าหนึ่งในสามนะฮะของอ่าวจังหวัดประจวบนะครับทิวทัศน์ก็จะแบบดูแบบนี้ไง ที่นี่มีอาที่นี่มีอาหารมีทะเลแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะกับการมาเที่ยวประจวบเป็นอย่างยิ่งครับอย่าลืมนะฮะมาเที่ยวกันจังหวัดประจวบครับ